อ่าเราพูดถึง Joker กันหน่อยเพราะว่า Joker จะเข้าฉายสัปดาห์นี้แล้วนะครับ อันดับแรก Joker ตอนเนี้ยเป็นภาคสองถูกไหมครับทำมาสองภาคแล้วก็คือ Joker ภาคแรกแล้วก็ Joker ภาคสองเรียกว่า Joker: Folie à Deux นะครับก็ภาคแรกเข้าฉายปี สองพันสิบเก้า ภาคสองเข้าฉายปี สองพันยี่สิบสี่ ห่างกันประมาณห้าปี หนึ่งในเหตุผลที่สองภาคนี้ห่างกันขนาดนั้นเป็นเพราะว่า ท็อดฟิลิปแกวางแผนเอาไว้ไม่ได้จะทำหนังเรื่องนี้ออกมาเป็นหนังภาคต่ออยู่แล้วครับแกตั้งใจว่าจะทำ Joker ตอนนั้นภาคเดียวแล้วก็จบๆกันไป แต่บังเอิญว่า Joker ภาคแรกในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยมันสำเร็จไปหน่อยมันสำเร็จจนสตูดิโอแบบทอดเออทำต่อไหมเออไปคุยกับว่าควีนฟินิกอะว่า ทำต่อไหมเออถ้ามีทางไปมันก็ดูปลายเปิดอยู่นะเออ Joker เข้ามันก็ดูเข้าแก๊ปที่จะทำต่อได้แล้วก็คุยกันจนทุกอย่างก็ลงตัว เอ่อท็อดฟิลิปก็ตัดสินใจทำต่อครับแต่พอออกมาเป็นสองภาคแบบนี้เนี่ย สำหรับหนังฟอร์มระดับนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็น comic book movie เป็นหนังที่มีต้นทางมาจากหนังสือการ์ตูนเนี่ย ทำสองภาคดูแปลกๆนะทำสองภาคดูแปลกๆขายบล็อกมันต้องมาเป็น trilogy ใช่ไหมมันต้องสามภาคเป็นอย่างต่ำมันจะได้ดูเออเป็นชุดเป็นกอบเป็นกำ ก็เลยมีการถามท็อดฟิลิปครับว่าเฮีย สองแล้วสามเลยไหม คือแบทแมนเฮียคริสโตเฟอร์โนแลนเนี่ย เขาก็กกกแกกนะ Begins เขาก็ไม่ค่อยดีนะแล้วเขามาดีเอาตอนแบทแมนสองนะ The Dark Knight นั่นน่ะแล้วก็กระฉูดเลย Dark Knight Rises ไม่ได้คุณภาพเท่า Dark Knight นะครับแต่ก็ได้เงินโคตรเยอะเลย Joker เอามั่งกี่เออภาคต้น ภาคระหว่างและจุดจบของตัวละครไง เป็นไปได้ไหมท็อดฟิลิปพูดถึงเรื่องราวภาคต่อของ Joker ในทำนองที่ว่า เอาจริงๆวิธีการคิดในการทำ Joker ภาคสองที่เรียกว่า Joker: Folie à Deux เนี่ย ก็ไม่ได้แตกต่างจากตอนที่ท็อดฟิลิปทำ Joker ภาคแรกครับ ก็คือ ทำ Joker: Folie à Deux ก็ทำ Joker: Folie à Deux ไม่เอาสมองไปคิดว่าเดี๋ยวเผื่ออันนี้ไว้หน่อยนึงเดี๋ยวจะทำต่ออันนี้เผื่อไว้เผื่อ spin-off ฮาร์ลีย์ควินของเลดี้กาก้าอันนี้ทำแค่นี้พอเดี๋ยวขยักไว้ตรงนี้เดี๋ยวไปต่อ ไม่มีการวางแผนแบบนั้นครับ เขาวางแผนเพื่อให้อันเนี้ยสมบูรณ์แบบที่สุดดังนั้นถ้าถามณวันเนี้ย วันเนี้ยวันที่ Joker ภาคสองเข้าฉายเนี่ยท็อดฟิลิปยังไม่มีภาคสามอยู่ในหัวเลยครับเขายังคงใช้วิธีการทำงานแบบเดิมดังนั้น มันจะเกิดขึ้นไหม ไอ้ศักยภาพที่จะไปต่อได้เนี่ยพูดก็พูดนะครับนี่ไม่ได้ spoil นะเพราะว่าไม่ได้รู้ว่ามันจบยังไงนะ ต่อให้ตัวละครของวาควินฟินิกคือพี่อาเธอร์เนี่ยตายหาในเรื่องไปเลยปั้งเขานี่ตายเหมือนโรเบิร์ตเดเนโรอย่างนั้นน่ะ เรื่องก็ไปต่อได้เชื่อผมครับ บุคลาธิสถานของ Joker ก็จะยังอยู่อิทธิพลของความ Joker ที่อาเธอร์สร้างเอาไว้ก็จะยังคง หลอกหลอนสังคมอยู่แบบนั้น แล้วมันก็จะนำไปซึ่งพล็อตอีกแบบได้ หรือจะไม่ตายก็ได้ ก็จะไปต่อได้เหมือนกัน คือมันไปต่อได้ไหมมันมีทางให้ไปต่อได้แน่นอนครับ แต่จะไปได้ขนาดไหน ไม่รู้อารอดูก็แล้วกันนะครับ คำถามต่อมา อันนี้หลายคนถามเยอะๆแยะๆ เพราะว่ามันมีปัญหาอยู่ เข้าตรงนี้ก่อน Joker Folie à Deux เนี่ย เนื่องจากว่ามันเปิดมา มันไม่ใช่หนังซูเปอร์ฮีโร่แบบ comic book movie แบบโชงโชงชางชางเหมือนหนังซูเปอร์ฮีโร่ comic book movie ปกตินะครับ เนื่องจากว่า Joker Folie à Deux เนี่ย เปิดตัวมา นอกจากว่าใช่นี้นอกจากว่าตั้งแต่ภาคที่แล้วละ ภาคแรกเนี่ยโจ๊กเกอร์หนึ่งเนี่ย ก็ไม่ได้ดูมีความเป็นหนังแอคชั่นอยู่แล้วครับ เป็นเหมือนที่คุณเรด้าบอกเลยครับ คือ ถ้ามันไปอยู่ในหนัง ดี ซี จักรวาล ดี ซี เรื่องอื่นนะ มึงตาย มึงตาย เพราะว่านอกจากว่ามันจะไม่มีฝีไม้ลายมือในการต่อสู้แล้ว หนึ่งนะมันสู้มันไม่เป็นเลย คือมันอยากเป็น stand-up comedy ที่ไม่ตลก แล้วก็เป็นโรคติดหัวเราะแบบ <laughs> ไม่มีเหตุมีผลด้วย คือมึงไม่มีศักยภาพจะไปสู้ใครทั้งสิ้นน่ะ คือไอ้ตั้งใจจะเป็นอาชญากรนี่มันไม่ตั้งใจเลย ดังนั้นหนึ่งสู้ได้ไหมไม่มีทางสู้ได้ ไม่มีฝีมือ ตัดทิ้งได้เลยสองมันไม่ได้เป็น crime mastermind ด้วยนะครับ มันไม่ได้เป็น Crown Prince of Crime เหมือนคอนเซปต์เดิมของโจ๊กเกอร์ที่ทำมา แล้วท็อดฟิลิปพูดเลยครับว่าโจ๊กเกอร์ของอาร์เธอร์นะ ไม่ได้เป็น Crown Prince of Crime อ่ะ ไม่ได้เป็นเจ้าชายแห่งอาชญากรรม เหมือนที่การ์ตูนแบทแมนทำมาตั้งแต่ต้นน่ะเขาก็เป็นคนที่จับพลัดจับผลูน่ะ เออ แล้วก็ด้วยบางอย่างที่แกเป็นน่ะ มันก็ถูกทำให้มันก็ทำให้แกถูกหล่อหลอมและกลายเป็นบุคลาบุคลาธิสถานตัวแทนแห่งความ ความอะไรบางอย่างของสังคมอ่ะใช้คำนี้ดีกว่า โดยที่ตั้งใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ดังนั้นเอาไปปนกับคนอื่นไม่ได้เลยครับ แล้วตัวหนังเนี่ย ดังนั้นตัวหนังที่ออกมาทั้งหมดเนี่ย ไม่มีความแอคชั่นหวือหวาหรือว่าฉูดฉาดต่อสู้กันไม่มีเลยครับ เต็มไปด้วยเรื่องดราม่าแล้วก็มุมอาชญากรรมมากๆ ยังไม่ค่อยจะมีเลย เต็มไปด้วยความปัญหาของตัวละครอ่ะ ปมอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย พอเป็นแบบนั้นเนี่ย คนก็ คนก็วางท่าทีกับมันไม่ถูกนะครับ แล้วยิ่งคุณท็อดฟิลิปเขาออกมาบอกว่า เดี๋ยวทำกันเป็น musical ด้วยนะ เขาเรียกว่าเป็น jukebox musical คือเออาร้องเออาร้องเนี่ย คนก็บอก เฮ้ยเราจะยังไงวะเนี่ย คือ jukebox musical ที่เราคุ้นที่สุดก็น่าจะเป็นชิคาโก้ใช่ไหมฮะที่ได้ออสการ์ชิคาโก้นี่ใครกำกับนะชิคาโก้โอชิคาโก้ที่เรเน่เซลวิเกอร์เล่นนะครับ อันนั้นร็อบมาเชลกำกับ เออน่าจะเพราะท่าทางน่าจะแถวๆนั้นหรือเปล่า แต่ว่าชิคาโก้มัน and all that jazz มันสนุกมากนะครับไอ้นี่ไม่น่าใช่ และนี่น่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วยังไงกับมันดี <coughs> หนักไปกว่านั้นอันนี้หนักเข้าไปอีกเบอร์หนึ่งคือ คือพอหนังฉายที่ต่างประเทศนะครับ คำวิจารณ์มันออกแล้วมันแบบ เฮ้ย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากประมาณหกสิบรีวิว คือ ฝั่งคน วิจารณ์ที่เป็น popcorn meter เนี่ยฝั่ง audience เนี่ยคนดูอ่ะยังไม่ได้ให้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้คะแนนแต่ฝั่งนักวิจารณ์อ่ะ วิไม่น้อยไปไหมอ่ะห้าสิบแปดอ่ะคือถ้ามันตกมาจากหกสิบมันจะจากแดงมันจะกลายเป็นเขียวเป็นมะเขือเน่าเลยนะครับ คนก็ใจคอไม่ดีเขาก็พยายามเอาไปเปรียบเทียบเราก็ไม่เป็นไรใจเย็นๆใจเย็นๆนักวิจารณ์มันไม่ชอบโจ๊กเกอร์อยู่แล้วเพราะว่าโจ๊กเกอร์หนึ่งเนี่ยคำวิจารณ์ก็ไม่ดีคำวิจารณ์ก็ไม่ดี คือ เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันคือพอมันคะแนนไม่ดีนะครับใช้คำนี้ได้เลย พอมันคะแนนไม่ดีอ่ะถึงแม้หลายคนจะปากดีนะเออถึงแม้หลายคนจะปากดีว่า โอ้ มันเป็น มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรมันเป็น ให้คะแนนไม่น่าเชื่อถือแต่ผมได้ยินบ่อยผมได้ยินบ่อยไอ้เว็บมะเขือนี่หลายรอบแล้วเนี่ยคะแนนต่ำสนุกจะตายอ่ะพูดบ่อยแต่ว่า ผมบอกเสมอนะครับว่าไอ้เว็บมะเขือเนี่ยพูดก็พูดนะ คะแนนมันอ่ะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่ว่ามันไม่ได้มีต้นมันไม่ได้มันไม่ได้ซีซัวครับ คือมันมีเหตุผลทุกครั้งคือเขาทำด้วยการเอาคะแนนวิจารณ์ของนักวิจารณ์จำนวนมากที่ที่เขา collect แล้วเนาะเขาเลือกแล้วเนาะเอามาสังเคราะห์ให้มันกลายเป็นเลขฐานเดียวกันแล้วก็สรุปออกมาเป็นคะแนน มันมันบอกอะไรได้พอสมควรครับพอมันต่ำเนี่ยมันจะต่ำอย่างมีเขาเรียกว่ามันต่ำอย่างมีนัยสำคัญมันต้องมีขั้นอย่างครับ มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีปัญหาบางเรื่องก็โอ้พอไปดูอ๋อ มันน้อยมันจืดไปแต่มันสนุกไงมันดูแบบจืดๆแต่มันมันดีมันจะเอา action action ระเบิดตูมตามมันถึง audience สูงไงแต่ว่านักวิจารณ์มันถึงต่ำไงในขณะที่บางเรื่องอ่ะอู้สลับซับซ้อนเกินดูเป็นหนังตลาดตลาดทำไมคะแนนนักวิจารณ์สูงแต่คะแนนคนดูมันต่ำกันว่าอ๋อสุดท้ายมันให้เล่นท่ายากพอไปดูว่า get อ๋อมันมีมันมีเหตุผลดังนั้นพอโจ๊กเกอร์คะแนนมันน้อยเนี่ยคือเราเข้าใจว่ามันควรจะเป็น Dark Knight ของท็อดฟิลิปถูกไหมครับก็คือเป็นหนังภาคสองที่หนึ่งสำเร็จแล้วสองเขาต้องรู้ว่าจะเอายังไงอ่ะมันมันไม่น่าจะน้อยเหมือนเดิมนะมันน่าจะไปต่อด้วยคะแนนที่สูงปี๊ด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 ได้นะแต่มันทำไมออกมาหกสิบห้าสิบเก้าคะแนนแค่นั้น อันนี้เนี่ย เอ่อ ท็อดฟิลิปบอกแบบนี้ครับท็อดฟิลิปบอกแบบนี้ท็อดฟิลิปบอกว่า Joker Folie à Deux เนี่ย จะเป็นภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยความเข้มข้น แล้วก็กระตุ้นอารมณ์คนดูโดยมีองค์ประกอบของเรื่องของ musical หรือว่าดนตรีอยู่ในนั้น แต่ดนตรีที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้เข้ามาทำหน้าที่ให้ mood and tone ของตัวละครที่กำลังดำเนินอยู่เนี่ย relax หรือว่าสบายสบายลดความตึงเครียดนะ ไม่เลยมันจะเข้ามาส่งเสริมอารมณ์แห่งความตึงเครียดแล้วก็ ยิ่งดูก็จะยิ่งหนักไปเรื่อยๆ แต่ อะไรที่เคยคลุมเครือในโจ๊กเกอร์ภาคแรก ภาคนี้เนี่ยมันจะชัดเจนยิ่งขึ้นครับอ่ารอดูก็แล้วกันว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับอันนั้นคือเรื่องราวของโจ๊กเกอร์นะครับแวะเรื่องของพี่วาควินฟินิกนิดหนึ่ง มีคนถามเมื่อตั้งแต่ต้นแต่ตั้งแต่ต้นรายการละว่าวาควินฟินิกแกเบี้ยวหนัง แกเบี้ยวหนังท็อดเฮนครับแกไม่ได้เบี้ยวหนังไอ้ท็อดฟิลิปครับ คือก่อนหน้าเนี่ยมันมีข่าวว่าวาควินฟินิกเนี่ยไปรับงานหนังเรื่องใหม่ของท็อดเฮนเขาจะทำหนังโรแมนติกที่มันเป็นหนังเกย์ แต่ว่าก่อนเปิดกล้องสองสัปดาห์เนี่ยวาควินฟินิกโทรหาท็อดเฮนบอกเออมิสเตอร์เฮน ไม่เล่นแล้วนะที่คุยกันไว้เออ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 รู้สองอาทิตย์อะแต่ไม่อยากเล่นแล้วนะไปหาคนใหม่นะเออแค่นี้นะไปโปรโมทโจ๊กเกอร์ก่อนนะบ๊ายบายกวางหูเอาท็อดเฮนชิปหายเลยแต่ตอนนี้ท็อดเฮนได้นักแสดงแล้วนะครับได้เดนี่รามิเรส ที่เล่น Top Gun Maverick เนี่ยแต่นักข่าวไม่จบฮะนักข่าวเขาอยากรู้เขาอยากรู้ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น เขาก็เลยไปเจอวาควินฟินิกที่งาน Venice International Film Festival ครั้งที่ แปดสิบเอ็ด ครับคือโจ๊กเกอร์เขาไปเปิดตัวนี่ที่ไปกับเลดี้กาก้าเนี่ยจริงๆเดี๋ยวมันท็อดฟิลิปแถลงด้วย ช่วง คิว แอนด์ เอ นะครับเขาก็นั่งกันเป็นแผงเนาะเขาก็ถามเรื่องโจ๊กเกอร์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 กันไปเนี่ย ระหว่างที่มีการพูดคุยกันเนี่ย ก็นักข่าวก็ถามฮะ มิสเตอร์ฟินิกซ์ ขอนอกเรื่องโจ๊กเกอร์นิดนึงนะ เออขอนอกเรื่องโจ๊กเกอร์นิดเดียว เออ you ถอนตัวจากหนังท็อดเฮนทำไมอ่ะ ก็ถามงี้แหละครับตรงไปตรงมาแต่เข้าใจว่าเป็นผู้สื่อข่าวต่างประเทศเพราะว่าวาควินฟินิกซ์อ่ะจะตอบ delay นิดนึงเพราะว่าเขาฟังจากไอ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  translator ที่อยู่ในหูฟังนะเขามีคนแปลให้ วาควินฟินิกซ์ตอบ คำถามผู้สื่อข่าวเรื่องการถอนตัวจากโปรเจกต์ของท็อดเฮนเนี่ย ในทำนองที่ว่า เออ ผมว่า ผมให้ความเห็นตรงนี้ไม่เหมาะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการให้ความเห็นจาก มุมผมมุมเดียว อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาจะไม่มีโอกาสได้พูดเลยว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ผมว่า ไม่เหมาะที่จะพูดเรื่องนี้ตรงนี้ครับ แล้วก็ ไม่รู้จะพูดยังไงด้วยเพราะมันพูดอยู่ฝ่ายเดียวดูไม่ดีดังนั้นผมขออนุญาตไม่ตอบแล้วกันครับ ทุกอย่างก็ยังเป็นปริศนาดำมืดเหมือนเดิมนะครับ รู้อย่างเดียวว่า วาควินฟินิก เพ่นจากโปรเจกต์ท็อดเฮนไปครั้งที่สองแหละก่อนหน้านี้ไม่ใช่ท็อดเฮนก่อนหน้านี้เป็นพี่มาโนดของเราเอ็มไนท์เชียมาลันไอ้นั่นไง Split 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 นี่วาควินก็รับเอาไว้เขาซี้กันอยู่แล้วไงคุณวาควินฟินิกกับคุณเอ็มไนท์อ่ะเขาเล่น The Sign มาด้วยกันหนังที่เมลกิฟสันเล่นน่ะคุณจำได้ไหมที่มันมีมนุษย์ต่างดาวมาวาควินฟินิกเป็นอดีตนักเบสบอลที่อยู่ด้วยนั่นไงที่มันเอาไม้เบสบอลตีแก้วน้ำนั่นน่ะ เขาติดต่อแล้วบอกว่าควินอยู่มาเล่นให้ I นะ เรื่องใหม่ชื่อ Split เป็นคนหลายบุคลิก เขาโอเคโอเค say yes กันหมดแล้วครับ สองสัปดาห์เหมือนเดิม Magic Number two week before the production open ว่าคุณฟินิกโทรหา มาโนด ฟินิกพูดนะ เออเออ เออ ใช่นั่นน่ะ Split Split อะไรของ you อ่ะ หาคนอื่นเล่นนะ ไม่เล่นแล้ว ไม่มีไม่มีอะไรเหตุผลอะไร เออ ไม่เล่นแล้ว เออท่านี้นะ <laughs> เจมส์ว่าควินไม่เล่นแล้วเอออยู่เล่นให้หน่อยได้ไหมเล่นอะไรอ๋อหนังหนังหนังใหม่ไอเออผมมันผมมาโนดนะเออเนี่ยหนังใหม่ชื่อว่า Split จะเป็นเรื่องคนหลายบุคลิกโอ้ เป็นการได้โชว์ฝีมืออยู่ได้โชว์ฝีไม้ลายมือโอ้น่าสนใจนะเราจะเราจะต้อง try out กันหน่อยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวสองอาทิตย์เปิดกล้องนะเออเจอกันนะสองอาทิตย์นะแค่นี้นะ <laughs> แล้วเราก็ได้คุณคุณ เอ่อ Professor X เจมส์แม็กอวอย มาอยู่ใน Split โดยที่ไอ้วาควินฟินิกชิ่งไปแบบไม่มีขลุ่ยไม่มีปี่อะไรเลย